ที่ควรรู้เทคนิคการเล่น jungle ฉบับ Almondp ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเดินเกม การทำอย่างไรให้เกมนำรวมถึงเทคนิคการกด punish ให้แม่นๆฉบับ Almondp ซึ่งเทคนิคทั้งหมดนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจาก Almondp เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยถ้าหากหลายคนยังสงสัยว่า Almondp คือใคร Almondp เป็นผู้เล่นตำแหน่ง jungle ของทีมเบคอนไทม์ซึ่งเป็นทีมมหาอำนาจแห่งโลก ROV โดยตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาสามารถสร้างสถิติมากมายที่น้อยทีมจะสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นชนะมา ยี่สิบสอง แมตช์รวดกวาดแชมป์โปรลีกมา สาม สมัยติด รวมถึงแชมป์โลกอีกหนึ่งสมัย ซึ่งผลงานทั้งหมดนี้ก็นับตั้งแต่ Almondp เข้ามาในทีม ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Almondp จะเป็นแกนที่มีความสำคัญกับทีมมันอย่างมาก รวมถึงเจ้าตัวยังคว้ารางวัลส่วนตัวอย่าง เอฟ เอ็ม วี พี โปรลีกล่าสุดอีกด้วย วันนี้ผมจะนำเทคนิคต่างๆ ที่ผมรวบรวมมาจาก Almondp มาแนะนำเพื่อนทุกคนนะครับ ซึ่งก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วย หนึ่ง วิธีการเดินเกมให้เกมนำซึ่ง Almondp ก็ได้แนะนำให้เล่นฮีโร่ประเภท teamfight และเรียกบวกบริเวณ object บ่อยๆนะครับจะทำให้เกมนำได้ง่าย ส่วนวิธีการเดินเกมถ้าตัวเราเป็นฮีโร่ต้นเกมก็ให้พยายามไปเวทพวกตัวเล็กหรือไม่ก็รับทีมตรงข้ามที่สำคัญพยายามอย่าตาย จะทำให้เกมนำได้ง่ายขึ้นนะครับ สอง หากเกมตามป่าต้องเล่นอย่างไร โดย Almondp ก็ได้แนะนำว่าถ้าหากเกมตามให้เล่น split ตรงข้ามกับทีมตรงข้ามเช่นทีมตรงข้ามออไฟเลนล่างให้เรา split เล่นเลนบนและถ้าหากทีมตรงข้ามเล่นเลนบนให้เรา split เล่นเลนล่างนั่นเองนะครับ สาม ฮีโร่ jungle ที่ Almondp แนะนำโดย Almondp ก็ได้แนะนำแพนด้านาคอสวันเดอร์ทาร่าและหยานซึ่งเป็นฮีโร่ jungle ในปัจจุบันที่ Almondp แนะนำนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ